ถ้าคุณเริ่มมีอาการแบบนี้เนี่ยระวังอาจจะเป็นสะเก็ดเงินโดยไม่รู้ตัวครับหนึ่งเป็นผื่นแดงเล็กๆนะครับที่ข้อศอกนะครับที่หัวเข่านะที่ตาตุ่มนะครับที่หลังใบหูของเราที่หนังศีรษะของเราเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแต่มันจะเห็นเลยนะครับขึ้นมาอันที่สองนะครับคันระคายเคืองยิ่งเกายิ่งรอกยิ่งแดงนะครับข้อ3เนี่ยจะสังเกตนะเป็นขุยสีขาวนะครับแล้วก็ลอกออกเป็นแผ่นหรือบางทีก็เป็นขุยนะครับลงพื้นเต็มไปหมดเลยจะเห็นนะครับบางๆนะฮะข้อที่4นะครับผื่นเนี่ยมันจะลามเร็วและสังเกตง่ายๆบางทีอาจเป็นจุดเล็กๆเหมือนยุงกัดแต่สักพักเนี่ยผ่านไปสัปดาห์นึงอาจจะลามขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้เลยข้อที่5เนี่ยเล็บเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยว่าตรงจมูกเล็บเนี่ยตรงเล็บเราจะยุบเข้าไปจะมีความผิดปกติที่เล็บของเรานะครับรอยเป็นจุดๆบุ๋มๆเข้าไปต้องสังเกตดูใครที่มีอาการแบบนี้ควรไปปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับอย่าลืมเคาะจอ2ทีจะได้ไม่พลาดสาระที่ผมมีให้ครับ